ครับเมย์
เออจริงๆแล้วก็ ก็รู้อยู่แล้วในเรื่องของลงสนามเพราะว่าก็ค่อนข้างแรงในอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเมย์ก็พยายามเล่นว่าให้มันเป็นตัวเองให้มากที่สุดแต่ถามว่ามันก็มีอึดอัดในบางจังหวะที่เราเล่นไปค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ เออหลังจากที่ ไม่ได้แข่งมานานแล้วก็รวมถึงไปที่มาเลเซียก็อาจจะแพ้รอบแรกแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นรอบแรกของเมย์แต่ว่า ในความมั่นใจที่แบบว่ากลับมาในเกมการแข่งขันนะคะก็ดีขึ้น ค่อนข้างเยอะแต่เพียงแค่ว่าอาจจะ เป็นช่วงจังหวะที่สำคัญก็ยังยังยังคุมตัวเองได้ไม่ดีแล้วก็ เอ่อฝั่งของเมย์ในในภาคสุดท้ายมันก็อาจจะอึดอัดบ้างแต่ว่า ครั้งนี้เราก็ต้องพยายามแก้ต่อไป
ครับสภาพร่างกายตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โดยรวมคิดว่าโอเคค่อนข้างโอเคมากๆค่ะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า ไอเหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าแผนเกมของเมย์เป็นเกมบุกที่เราจะต้องเร่งแล้วก็ซึ่งเขาก็รอจังหวะซึ่งเราก็ต้องพยายามแบบ เอ่อ บี้บี้ในแต่ละแต้มอะค่ะเพราะว่า ในฝั่งที่มาเล่นครั้งสุดท้ายมันจะเป็นฝั่งที่เราต้องไงยังไงก็ต้องบุกอะค่ะเพราะว่า control ค่อนข้างยาก
ครับอ่ารายการต่อไปของเมย์คือรายการไหนเอ่ย
ค่ะก็จะเป็นรายการสิงคโปร์โอเพ่นค่ะซึ่งก็ก็ยังอยู่ในเส้นทางที่เราเองก็ยังยังพอที่จะรู้สึกว่ามันดีขึ้นก็ขอให้มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ให้แฟนๆให้กำลังใจเราหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะก็อยากฝากแฟนกีฬาชาวไทยนะคะให้กำลังใจนักกีฬาที่ยังทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นรายการเอ่อเป็นรายการไทยแลนด์โอเพ่นเนี่ยแหละค่ะที่ยังเข้ารอบอยู่ก็มีเอ่อ หลายคู่หลายคนที่เข้ารอบค่ะก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนักกีฬาที่ทำการแข่งขันด้วยนะคะค่ะก็ดีใจทุกครั้งที่เล่นได้เล่นในบ้านค่ะถึงแม้ครั้งนี้อาจจะแพ้รอบแรกซึ่งอาจจะไม่คุ้นชินบ้างเพราะปกติก็จะมีได้เข้ารอบลึกกว่านี้แต่ว่าครั้งนี้ก็ทำให้เราแบบได้รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ เอ่อสนุกสนานไปกับเกมอาจจะมีกดดันบ้างแต่เพียงแค่ว่าวันนี้ก็ถือว่าก็ภูมิใจกับตัวเองค่ะ ค่ะขอบคุณ
เอาใหม่เอาใหม่